นี่คือ Liam Delap กองหน้าป้ายแดงของเชลซี ที่เล่นสไตล์อังกฤษขนานแท้ Liam Delap วัย ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร เป็นนักฟุตบอลที่มีความกล้าหาญและความสามารถหลากหลายในการทำประตู บู๊ดิบเถื่อนตามสไตล์นักเตะอังกฤษ โดยยิงไป สิบสี่ ประตูในฤดูกาลล่าสุดให้กับอิปสวิช เขาเป็นลูกชายของ Rory Delap ตำนานลูกทุ่มไกล เติบโตในอะคาเดมี่แมนซิตี้ก่อนจะย้ายมาระเบิดฟอร์มกับอิปสวิช เอนโซ มาเรสกา นายใหญ่ของเชลซีเคยร่วมงานกับเขามาแล้วที่แมนซิตี้ เขาอาจไม่ใช่กองหน้าที่ทุกคนหวัง แต่เขาอาจเป็นเบอร์ เก้า ที่ใช่ที่เชลซีรออยู่ บอลอังกฤษสายดิบอาจกำลังกลับมา และกองหน้าคนนี้คือคนที่พามันคืนสนาม แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังกับยุคใหม่ของเชลซีที่มี Liam Delap Liam Delap Made in England work ไหมสำหรับเบอร์ เก้า